สวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมป๊าป๊าจาก GG Family วันนี้นะครับทุกคนครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูอีกหนึ่งไอเทมนะครับสำหรับ รถเข็นนะครับสำหรับแคมปิ้งในราคา 750 บาท นะครับราคา 750 บาทจริงๆนะฮะ ส่วน ข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ และนี่ก็คือของทั้งหมดนะครับที่อยู่ในกล่องนะครับ ก็จะมีนะครับลูกกระล้อรถนะฮะ นี่นะครับ เป็นยางตันนะครับเนี่ย นะฮะ เป็นยางตันนะครับแข็งๆเลยนะครับ4วงนะครับแล้วก็ จะมีโครงนะครับโครงจะมีโครงแล้วก็จะมีนี่นะครับเป็น เหมือนอะไรอะเป็นถุงอะนะครับ นี่นะครับเราซื้อมาจาก S26 นะครับ S26 เหมือนมันเป็นรถที่เขาเอาไว้แถมหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ เรา ก็ได้มาในราคา 750 บาทนะครับนี่ทั้งหมดนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ฮะ ก็นี่เลย เดี๋ยวเรา มาประกอบดูกันดีกว่านะครับว่าถ้าประกอบเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตามันจะเป็นยังไงเนาะ โอเคพร้อมลุย เมื่อเราประกอบโครงนะครับ พอขึ้นรูปร่างมาแล้วนะครับ หน้าตามก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงอยู่นะครับนี่ เหล็กทั้งดุ้นเลย แข็งแรงอยู่นะครับสำหรับ750 บาทเนี่ยนะฮะ นี่นะครับก็เราประกอบขึ้นโครงเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแล้วก็มาขันยึดติดให้มันแน่นนะฮะกับนี่นะครับประแจเบอร์14นะครับ กับครีมปักตายของเรา ไม่ใช่ครีมปักตายดิครีมเลื่อนนะ นี่นะครับที่เห็นดำๆนี่ไม่ใช่เขาชุบมาให้มันดำนะครับนี่นะ สนิมล้วนๆไปครับประกอบกัน นี่นะครับสำหรับขั้นตอนการประกอบโครงของเขานะฮะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาใส่ผ้าดูนะครับว่ามันจะ ใหญ่ขนาดไหนนะฮะแต่ดูจากโครงมันแล้วเนี่ยนะครับก็ใหญ่ไม่มากหรอกนะครับ ก็พอได้อะนะ750เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูครับว่า เวลาเราประกอบเนี่ย มันจะ หน้าตาเป็นยังไงเนาะไป ก็ใส่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับ นี่นะครับรถเข็นของเรา นะที่เราประกอบกันเนี่ยนะ750 บาทนะครับโอ้โหดูดิสภาพ แข็งแรงทนทานอยู่นะครับเนี่ย นั่งได้เลยนั่งได้ปะ อุ๊ย <laughs> โอ้นั่งได้อยู่นั่งได้อยู่ รับน้ำหนักเขาว่าเคลมมานะครับว่ารับน้ำหนักได้ประมาณ50 กิโลนะฮะเนี่ย เป็นไงกันบ้างฮะเพื่อนๆฮะนี่สำหรับ รถเข็นของเรานะครับ750 บาทเฮ้ยพอได้ลากอยู่นะเนี่ยนะครับ เข้าท่าฮะ ครับผมเราก็มาต่อกันเลยครับจากต่อจากเมื่อคืนนี้เนาะ รีวิวกันค่ำวันค่ำคืนเลยนะครับไม่ใช่นะฮะเมื่อคืนเนื่องจากว่าไม่ไหวนะฮะปวดหัว นะครับก็เลย พักก่อนนะครับเดี๋ยวมาต่อตอนเช้า เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆกันนะครับของรถเข็นคันที่เราประกอบเนี่ยนะครับสเปคคร่าวๆของเขานะครับก็ ล้อนะครับของเขาขนาด7นิ้วนะครับล้อขนาด7นิ้วแล้วก็ ความกว้างของเขานะครับ50เซนติเมตรนะครับความยาว90เซนติเมตรนะครับ เขารองรับน้ำหนักนะครับประมาณนะครับเขาเคลมมา50กิโลนะครับแต่ของของเราก็ไม่ถึงหรอกนะครับ50กิโล หลังจากที่เราลองใส่ของดูแล้วเนี่ยนะครับก็ ใส่ไม่หมดนะครับเยอะจริงๆนะครับของ คุณหญิงนะครับพ็อปเยอะเหลือเกินนะครับแต่ว่าเราก็ลองใส่ของที่สำคัญสำคัญนะครับอันไหนที่แบกได้เราก็แบกนะครับไหนที่แบกไม่ได้เราก็ใส่รถไปนะครับเดี๋ยวเราให้ไปดูหน้าตานะครับว่าเวลาใส่ของเนี่ยมันจะประมาณไหนนะครับไปเลย แล้วครับและนี่ก็คือหน้าตาของรถนะครับที่เราได้มานะครับขนาดลองใส่ของดูนะครับนี่สภาพก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ยัง ไม่พอใส่นะครับ <laughs> ไม่พอใส่อยู่ดีเนื่องจากของคุณหญิงเขาเนี่ยเยอะจริงๆนะฮะ ก็ยังมีของที่เราถือได้นะครับก็ยังถือไปนะฮะ ไหนที่สะพายได้ก็สะพายไปนะครับแต่ของที่ ไม่มีที่ถือหรือใส่ไม่ได้ก็ใส่รถไปนี่แหละนะครับ นี่นะครับเก้าอี้สนาม อันนี้ก็คือเก้าอี้สนามนะครับของเราที่เราจะต้อง ถือไปนะครับหรือไม่งั้นเราก็เอาเทิร์นไปแล้วครับแล้วก็เอายางรัดไปอีกทีหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ของคุณหญิงเขาเยอะมากเลยนะฮะ นี่ก็ยังไม่รวมถึงกระติกแช่นะฮะกระติกแช่ของเราที่เราจะใส่อาหารไปอีกนะครับก็อีกประมาณหนึ่งเลยล่ะนะฮะ ก็มีที่สะพายมีที่ถือนะครับก็ช่วยกันถือไปนั่นเองครับไม่งั้นก็2รอบ <laughs> ครับทุกท่านครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ มารื้อของของคุณหญิงเขาดูดีนะครับว่า อุปกรณ์กางเต็นท์ของคุณหญิงเขาเนี่ยนะมีอะไรบ้างนะครับ ลุยกันเลย อย่างแรกนะฮะที่เรา จะ รื้อกันนี่นะครับก็คือ อันนี้นะครับก็คือที่นอน เป่าลมนะครับที่นอนเป่าลม ยังไม่ได้รีวิวนะครับเดี๋ยวจะมารีวิว รอบหน้านะครับ นี่ก็คือที่นอนเป่าลม ปึ๊บ ก็หนักอยู่นะครับประมาณสัก2 กิโลได้ละมั้ง นะฮะ แดด และนี่นะครับก็คือที่สูบลมนะครับของชุดที่นอนเป่าลมนั่นแหละนะครับนี่ ที่สูบลมนะครับ เหนื่อยหน่อยแต่นุ่มแน่นะครับ เหนื่อยหน่อย กว่าจะเต็มนะครับก็ใช้เวลา ประมาณสัก3 นาทีนี่แหละนะครับในการสูบ ก็เต็มแล้ว อันนี้นะครับก็คือเก้าอี้สนามนั่นเองนะฮะ Yellow Road นะฮะสำหรับแบรนด์นี้ ซื้อมานะครับในเพจอะไรอะ Yellow Road นี่แหละนะครับ คู่หนึ่งนะครับก็ประมาณ 1,000 กว่าบาทนะครับ1,000 กว่าเท่าไหร่ไม่รู้ 1,200 มั้งนะครับ ส่วนนี้ก็คือแผ่นปูรองนะครับแผ่นปูรองเต็นท์นะฮะ อันนี้เขาก็ ซื้อมาจากโฮมโปรนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเพราะว่าเขาจะเคลือบนะครับ สารอะไรอะ coating นะครับกันน้ำมาด้วยนะครับทำให้เต็นท์พื้นเต็นท์เราเนี่ยนะฮะไม่เปียกนั่นเอง นะครับ200 กว่าบาท ส่วนนี้โอ้โห นะครับต่อไปนะฮะส่วนนี้ก็คือ ชุดเครื่องครัว นะครับ ชวบ เห็นไหมเอ่ย <laughs> รวมกันอยู่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำปลา นี่นะครับพวกชุดเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ชูรสรสดีนะครับแล้วก็มีแก้วนะครับ ก็มีจานกระดาษนะครับก็จะมีหลอดมีอะไรพวกนี้แหละครับพวกอุปกรณ์ชุดเครื่องครัวนะครับก็จะมีมีดแต่ว่ายังไม่ได้เอามาใส่นะฮะ อ่ะ ชวบ แดดส่องพอดีเลย มาดูต่อไปนะครับอันนี้ทีเด็ดเลย นี่ มาดูสินะครับว่ามีอะไรอยู่ในนี้ ส่วนลังนี้นะครับก็จะเป็น นี่เลยอย่างแรก ผ้าห่มนะครับผ้าห่ม เอาไว้สำหรับหนาวๆนะครับก็ ดึงออกมาห่มนะครับหรือว่าถ้ามันร้อนก็ ทำเป็นหมอนแทนนะ ต่อไป พัดลมนะครับพัดลม ไงเป็นไง อ๋อ นี่นะครับ ถามว่าเย็นไหมก็ พอได้แก้ขัดนั่นแหละนะ ต่อไปนะครับอันนี้ ของใหม่ ของคุณหญิงนะครับที่เขาสั่งมาก็ยังไม่ได้ทำการทดลองเลยนะครับ prop อุปกรณ์แต่งเต็นท์ของคุณหญิงเขาแหละนะฮะ200 บาทนะครับ2เส้นเส้นละกี่เมตรนะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวดูก่อนนะ เส้นละ จำไม่ได้แล้วอะครับ ว่าเส้นละ ว่าความยาวมันเท่าไหร่นะแต่ก็เกือบ10 เมตรละมั้ง8 เมตรหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ขออภัยด้วยนะ ต่อไปก็คือนี่ไฟต่างๆนะครับอันนี้ก็ไฟในเต็นท์ไฟรอบเต็นท์อะไรต่างๆนี่แหละ นี่นะครับ3หลอด ประมาณหลอดละ100 กว่าบาทมั้งครับนะฮะในประมาณ100 กว่าบาทนี่แหละนะครับสั่งมาจาก Shopee หรือ Lazada นะครับลองดูนะครับเพียบเลยแบบนี้ นะครับ แว็บ อ่ะต่อไป แก๊สกระป๋อง เอาไว้หุงหาอาหารนะครับนี่3 เดือนยังไม่หมดกระป๋องเลย นะครับประมาณ 3-4 ทริปแล้วนะฮะ ต่อไปอันนี้เป็นอุปกรณ์กางเต็นท์นะครับอันนี้เป็นเสาเต็นท์นะครับเสาเต็นท์ นี่ก็คือ หมวกนะครับหมวกของคุณหญิงกับหมวกของผมเองนะครับเขาสั่งมาให้ นะฮะ ดูดิ เข้าป่าต้องใส่หมวกแบบนี้ด้วยนะ ไม่ใส่ได้ไหมไม่ได้ต้องใส่ไม่งั้นมันจะเข้าป่าได้ยังไง นี่นะครับใส่แล้วก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ หล่อเลย เหมือนทหารพรานเลย ทหารพรานนะเมาแล้วพรานนะเอ้ยไม่ใช่ ทหารพรานนะครับทหารพราน โอ้ย ก็ หมวกนะครับผ่านไป ใส่คืนให้เขาก่อน ต่อไปนะครับก็คือนี่เลย นี่ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ100 กว่าบาทเหมือนกันนะครับสั่งมาจาก Shopee นี่แหละนะถ้าจำไม่ผิด100 กว่าบาท เนี่ยใช้ดีเหมือนกันนะครับเห็นแบบนี้นะต้มกาแฟอะไรตอนเช้าเนี่ยสบายเลยนะครับ ถึงจะมีลมพัดแรงๆนี่ก็ไม่ต้องกลัวเลยนะครับมันอาจจะดำไปนิดนึงนะนี่ดำมากเลยใช้มันบ่อยนะครับ เวลาเราติดแก๊สนะครับเวลาลมแรงๆเราก็หุบมันแบบนี้ปั๊บ นะเห็นไหมเราก็เอา หม้อกาแฟวางนะครับแล้วเราก็หุบปั๊บมันก็จะหุ้มกับก้นหม้อกาแฟเลยนะครับ ลมพัดมันก็ไม่ดับนะครับดีมากเลย อ่ะใส่คืน ชวบ สภาพนี่เคลอะมากเลยนะฮะดำปิดปี เนื่องจากของใช้งานจริงๆนะฮะ แต่บอกเลยนะฮะใช้ดีมากใช้ดีมากนะฮะ ราคานี่ ถูกจริงๆนะครับสำหรับนี่ ต่อไป hammer ค้อนนั่นแหละนะครับเอาไว้ตอกสมอบกนะครับ อย่าบอกนะว่าใช้ก้อนหินตอกกันนะฮะ นี่ ไฟสำรองนะครับ มีออกตรงก้นมันด้วยเห็นปะ <laughs> ออกข้างหน้าออกตรงก้นนะครับ อันนี้หลอดละ10 บาทเอ้ยไม่ใช่หลอดละ10 บาททั้งหมดเนี่ยนะครับ30 บาทอันละ10 บาทซื้อจาก Market Village สุวรรณภูมินะครับตัวนี้ ถูก ตัวนี้นะครับก็เป็นโคมไฟเอาไว้ฉุกเฉินเหมือนกันนะฮะ ล่วงน้ำตกน้ำไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าตกไฟนะครับไม่เหลือ ไหม้หมดเลยนะฮะ นี่ ตรงนี้นะครับก็เปิดไฟได้นะฮะ แล้วก็ถ้าหมุนออกมา แน่เป็นไงแขวนในเต็นท์ได้ด้วยนะครับนี่ ก็ปรับไฟได้3ระดับเหมือนกันนะครับไอ้สุดท้ายนี่ก็ปิ๊บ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 เนี่ย นะครับตัวนี้นะครับแถมมากับเก้าอี้นะครับของ อะไรอ่ะ เอาปิดไง นะครับ Yellow Road นะครับเขาแถมมานะครับในเซ็ตเก้าอี้นั่นแหละนะฮะ ต่อไปก็คือเชือกนะครับ สำรองไว้นะครับเอาไว้ใช้ มัดตากผ้าหรืออะไรต่างๆนะครับหรือว่า มัดทาร์ปนั่นเองนะครับส่วนนี้ก็เป็นเต็นท์ นี่นะครับ นี่ใช้จน เนี่ยนะครับถามว่าเต็นท์ แพงๆเนี่ยมันดียังไงเนี่ยครับ3 ปีแล้วก็ยังไม่เป็นอะไรนะครับ ใช้ดีมากๆเลยนะฮะถึงอาจจะไม่มี ผ้าบางนะครับเพื่อให้ลมผ่านสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า คุ้มมาก นะฮะเมื่อก่อนจำได้ว่าซื้อมาเนี่ยแพงมากเลยนะครับ 3,000 กว่าบาท 3,600 หรือเปล่า นะฮะถ้าจำไม่ผิดตัวนี้นะฮะแต่ว่าใช้ดีมากนะครับ3 ปีแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับ อ่ะต่อไปมาดู นี่สมอบกนะครับตัวนี้สมอบก อ่ะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ใครไม่รู้จักสมอบกไหมนะฮะผมไม่มีหรอกนะครับสายแคมปิ้งนี่นะครับสมอบกก็จะเป็นอย่างนี้เอาไว้ตอกลงพื้นนะครับแล้วก็มัดเชือก นั่นเองนะครับ ในนี้ก็จะมี12 ชิ้นนะครับแถมมากับเต็นท์นะฮะ ต่อไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วอันนี้ก็เป็นเอาไว้ห้อยหน้าเต็นท์นะครับน่ารักน่ารักนะครับผมเรียกว่าหัวหน้าหมูนั่นเองนะฮะเป็นรูปนกฮูกนะครับ อันนี้ได้มาจาก ทางเหนือหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะฮะนี่นะ ก็ใช้มาตลอดนะครับออกแคมป์กี่ครั้งก็ต้องแขวนตลอดเลยนะฮะ น่ารักดีนะครับแขวนหน้าเต็นท์ หมูนกฮูกรายงานตัวครับ นะฮะต่อไปก็เป็นเชือกนะครับอันนี้ เราก็เพิ่งแกะมาจากในถุงนี่แหละ นะครับถุงเต็นท์นี่แหละ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับที่เหลือก็เป็น อุปกรณ์สร้างความบันเทิงนะครับไข่ดำ อันนี้ก็คือที่ชาร์จไฟเมื่อกี้นี่นะฮะหมดแล้วครับทุกท่านครับไม่มีอะไรแล้วที่เหลือก็ เป็นกระติกแช่นะครับกระติกแช่ หมดแล้วครับนี่แหละฮะของคุณหญิงครับทั้งหมดเลยนะฮะ เพียบเลยจะเอาเยอะไปไหน จะเยอะไปไหน ก็จบกันไปครับทุกท่านครับสำหรับการรีวิวนะฮะรถเข็นนะครับในราคา750 บาทนะฮะก็ถือว่าคุ้มค่านะครับดีกว่า ต้องไปเสีย 2-3 พันนะฮะ ก็สเปคนี้นะครับจากที่เราดูมานะครับที่เราหาข้อมูลมาเนี่ยนะครับก็ประมาณ 1,500 อัพทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะเป็นของยี่ห้อนะครับแบรนด์ต่างๆนั่นแหละนะครับก็แล้วแต่ว่าท่านใดจะสะดวกซื้อยี่ห้อไหนนะครับหรือมีความชื่นชอบในยี่ห้อไหนก็จัดได้ตามสบายเลยนะครับแต่ของเราก็จัดตามงบประมาณเนาะเห็นมันก็ ราคาย่อมเยาอ่ะนะครับก็พอใช้ได้ก็เลย อ่ะจัดซะเลยนะครับรุ่นนี้ นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการ รับชมนะครับการรีวิวรถเข็น บ้านๆนะฮะค่ำวันค่ำคืนนะครับใน วิดีโอที่ยาวไม่ถึง10นาทีหรือเปล่านะครับก็รีวิวกันค่ำวันค่ำคืนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับ คลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรนะฮะก็ฝากทุกท่านติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ